เราเราจะเล่นโหมดเดิมไหมฟุกอ่ะพี่ถามแค่ฟุกคนเดียวดีกว่า
อะไรพี่นนท์พี่นนท์ผมผมพี่นนท์ผมเชยได้ด้วยนะ
ถ้าถามแค่ฟุกคนเดียวฟุกอยากเล่นเต็มเต็ม
เชย
เติมเต็มเอ้ยเติมเต็มมาดิมา
เอาดิ
จะกดยัง
อืม
กดเลยกดเลยฟุก
ได้เลยได้เลย
คิดภาพก่อนคิดภาพก่อนหรือว่าหรือว่าเวลาไม่จำกัดอะแต่ว่าถ้าถ้า
อ่า
แล้วก็
รอบแรกเวลาไม่จำกัดแม่งภาพเสร็จเลย
เออก็คิดไว้ก่อนเลย
ขนาดสินจังพุทธ
แบบวาดฉากหลังไม่เก่งอย่างเงี้ยผมก็โยนโยนภาพใส่ไปเลยอย่างเงี้ยก็
ฟุกกดเลยมาพี่พร้อมแล้ว
เอาละ
ง่ายนะผมชอบ
ที่ยังไม่รู้เลยว่าจะวาดอะไร
สุ่มๆไปก่อน
อ่า เราเราต้องหาด้วยว่าอะไรที่เราวาดได้
เฮ้ยเออวะลืมไปเลยผมเกือบ
พี่วาดเทนอะพี่บอกเลย
วาดมั่วๆไปแล้วเนี่ย เฮ้ย
เอ้ยไม่เอาดีกว่า <laughs> ไม่เอาละไม่เอาละไม่เอาเทนเทนเทนพี่ยกเลิกละพี่ไปวาดโจ๊กเกอร์ละพี่วาดตัวอื่น
เอ้า จะกดแล้วนะ
โอเค
ละแย่แล้วพี่ไม่รู้จะวาดอะไรฟุก ช่วยด้วย
กูจะกดแล้วนะ
กดเลยฟุกลุยเลย
เอ้ย คิดไม่ออกเลยเอานี้ไปแล้วกัน
สุดยอดเลยทุกคนภาพนี้เลยเว้ยของดี
ครับ
อะไรเนี่ยพี่โน้ต
อะไร อะไรวะเนี่ย
อันนี้ของพี่หรือเปล่าวะ
ทำไม ทำไมถึงมีนนท์สองคนวะที่นี่มีนนท์หลายคนเหรอ
ฟุกได้อะไรอ่ะฟุก
พี่เจมส์เหรอ
ฟุกปิดไลฟ์ดีกว่าทุกคนน่ากระดานเราสักครู่นานๆนะ
ฟุ กได้อะไรฟุกได้อะไร
ไม่ฟุกไม่ฟุกคือมันขึ้นอยู่กับจินตนาการของฟุกไงเก็ตภาพออกมาว่าจะออกเป็นอะไรอย่างคราวที่แล้วทุกคนด่าพี่พอพี่ออกมาปุ๊บเป็นกระต่ายเห็นไหมการ
ฟุกได้อะไร ได้อะไรอ่ะฟุกพี่ฟุกบอกพี่หน่อยได้ไหม
ไม่นนท์
ขอแป๊บนึงแล้วกันนะ
หรือผมได้ของพี่เจมส์เหมือนพี่ฟาร์มวะ
เหี้ยเขา ขอแป๊บหนึ่งนะ
ของใครวะเยี่ยวาดกบมาเนี่ย
ต้องเก็ตภาพ
กบ
กูแล้วเตอร์วาดกบอะไม่ใช่ของ
กบกี่ตัว
สอง
กูแล้ว
ของพี่ฟาร์ม
ตัว
กู กูกูรู้ด้วยว่าของใครอะ
แม่งหน้าฝนพอดีด้วยไอ้ พี่นนท์ดูในไลฟ์ผมอ่ะพี่
ไม่ดู
เฮ้ยอย่าดูไลฟ์กันดีมันไม่หนูนี่ผ่านมา
อ้าว
ยี่แมงมุม
ดูไลฟ์กันปกติเลยเหรอวะ
ไม่ดูพี่ผมไม่เคยดูของน้องเลย
ไม่
กูไม่เคย
ไม่ผมไม่ดูช่องน้องอยู่แล้วพี่
โอ้ย เอ้ย
รู้ป่ะรู้ป่ะใครดู
<laughs> ใครพี่
ไอ้เต้
<laughs>
เต้ไม่ชอบดูเว้ยอุตส่าห์บอกว่าเต้อย่าดูไม่ก็ดูตลอดเลยไม่โคตรฉุนเลย
เต้มันดูด้วยเหรอ อ๋อ หมายถึง stream snipe
เออเต้มัน stream snipe ตลอดเว้ยแล้วไม่ชอบหลุดเว้ยชอบหลุดว่าแบบเออทำไมวาดอย่างนั้นอะแล้วกูแบบเฮ้ยมึงดูเหรอแล้วแบบเอ้ยผมไม่ได้ดูพี่ผมอ่านแชทเฉยๆตอแหลดิ
อืม
อุ้ยเอ้า
เฮ้ยเสร็จแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
เสร็จแล้วไม่บอก
โอ้โห
เฮ้ย
เลยบอกหน่อยพวกพี่จะได้สลับจอกับเฮ้ย ไอ้นนท์มึงแน่ๆเนี่ยเนี่ย
เห็นแล้ว เห็นแล้วใช่ไหม
โกงตูดหาพ่อ
กระต่ายพี่กระต่ายกระต่าย
ก็ตายแม่มึงไง
ถ่ายยังไงอ่ะ
지금 당장 날 가 시간 없잖아. 넌 내 거야 이미 알고
เฮ้ย
เฮ้ยเล
That's true.
เออ
สยูครับ อยากรู้จังเลยว่าใครเอ่ยถึงฉันน่ะไม่ใช่เหรอ
เชยฮัดเชยฮัดเชยเหรอ
เฮ้ยคุณเทนทันด้วยไอ้พวกนี้ไม่ไม่แตะย่าไม่เคยฟังหรอก
ร้องเพลงของจิ้งหรีดขาววงเทวันแล้วใครเขาจะรู้จักมึงวะ
<laughs> คุณเทนไง
มึงเนี่ยรู้จักได้ไงก่อนคนร้องเนี่ย
<laughs>
มันแบบ <laughs> กูรู้จักเพลงแบบผิวเผินมากแต่มึงนี่รู้จักกันทั้งนักร้องเลยอันนี้เขาเรียกรู้จักกันเองแล้วเพราะว่าแม่งพูดโดยที่แบบทันที
있잖아. Cause I need you to need me I'm meant You fit me so
ไม่ไหวแล้ว
โอ้แบบแล้วเหี้ย
เหี้ยเสียงเสียงอ้าวเมื่อกี้ไม่คอนทราไม่ใช่คอนทราดิอะไรนะทหารจิ๋วอะไม่ต้องสลักเลย
ไอ้เมทัลสลักอะพี่
ใช่เอาไปดิ
เฮฟวี่ไม่ชิ่งก่อน
ความสามารถพิเศษของมึงครับเรียนเสียงได้หลายอย่างไม่แต่ไม่เคยเป็นเสียงตัวเองเลย
มีช่วงหนึ่งที่กูแยกเสียงมึงกับเสียงโอเว่นไม่ออก
ยินดีต้อนรับนะ
พี่พี่เรียกผมเป็นทุกคนนะพี่เอาง่ายๆเลย
พี่พี่แย่งเสียงฮันเตอร์กับใครไม่ได้สักคนนะพี่
พี่เรียก งง
ตอนนี้แยกออกแล้วไง
เพราะว่าน้องไม่มา <laughs> คนเดียว
ใช่ฮันเตอร์ถูกต้องเลยอ้าวเมื่อกี้นนท์พูดเหรอ
ใช่
ครับ
ฟุกวาดภาพอะไรอยู่ทำไมฟุกวาดนานจัง
ว่าทุกคน
โว้จริงเหรอสุดยอดเลย
เฮ้ย
อย่าลืมวาดเทนให้เป็นโจ๊กเกอร์ด้วยฟุก
ที่โคตร
พี่
ไอ้เหี้ยฟาร์มมึงสองจอกูบอกไอ้เหี้ย
ไม่กูก็วาดกูก็วาดเทนอยู่แล้วเนี่ยแล้วแล้วเทนต้องแบบมีข้อความพี่เฟิร์ม
พี่เทนกลายเป็นโจ๊กเกอร์อะ
ผมอุตส่าห์ลงไปช่วยพี่
ผมอุตส่าห์ลงไปช่วยพี่
ผม
แต่พี่ตอบแทนผมแบบนี้พี่ฮันปิดไมค์ไปร้องเพลงแล้วอ๋อ
เอาไอ้เชี่ยนี่คุยกับคนดูไอ้ซานเดี๋ยวก็
อะไรอะไรร้องเพลงแล้ว
เดี๋ยวก็ตัดคลิปยากหรอกไม่มีเสียงคนอื่นเนี่ย
เออตัดคลิปเป็นปะเนี่ยตัดคลิปเป็นปะเนี่ย
ฉุน เออฉุนว่าน้องปกติจังหวะนี้เทนต้องขำซ้ำแล้วนะจะได้แบบโคตรซ้ำเติม
โอเค
พี่บอกอย่าว่าไม่เสร็จพี่ร้องนึง
เหี้ย
<laughs> นี่กูถึงได้บอก
พี่ทำอะไรพี่อ่ะ
กูถึงได้ใส่โจ๊กเกอร์เข้าไปไงมึงเข้าใจไหม
เฮ้ย
สังคมนี้มันเสื่อมทรามแบทแมนโอ้โห
ชัดเลย
โอเคกูเข้าใจแล้วทำไมคนถึงโอ้โหภาพนนท์เนี่ย
My little soda pop. You're all I can think of. Every drop.
ถ้าซูเปอร์แมนทำงานกับแบทแมนสักเดือนหนึ่งอะเป็นแบบนั้นแน่นอนมันต่อยไม่เลี้ยงตุบตับตุบตับตุบตับ
แบทแมนไม่ฆ่าคนแต่ต่อยคนพิการนะครับ
<laughs> ใช่
นึกถึงไอ้เกมแบทแมนอาร์คัมเลยวะที่แบทแมนไปฆ่าคน
แบทแมนฉันแค่ ขโมยเครื่องบินเลี้ยงลูก
ตุ๊บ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 
นี่นี่ไม่เคยเห็นมีมที่แบบนี่นี่นายแซงคิวในก็อตแฮมอย่างนั้น
แบบแม่งแบทแมนแม่งต่อยมันมากอะแบบตุ้ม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 แม่งเอาเข่าอัดอีกอะโอ้โหแม่งล้มแล้วล้มอีกอะแม่งยังต่อยอยู่อะ
จะได้ไม่เป็นอีกไงก็ก็ก็พิการแล้วไม่ได้เป็นแล้วโจร
ไม่น่าจะได้เป็นคนต่อด้วยพี่
เขาไม่ฆ่าคนไม่ตาย
ไม่ตายก็เหมือนตายแล้วไอ้เหี้ยจังหวะมันต่อยไอ้เหี้ย
I drink up. You're my soda pop, my little soda pop. Cool me down, you're so
ไปเลยปุ๊กไปเลย
การมารู้ชีวิตกับงานหนักเฮ้ย
เอ้ ย
hot. Pour me up, I won't stop. You're my soda pop, my little soda.
เริ่มยี่สิบต้นๆจริงเลย
เฮ้ย สองพี่ฮันเตอร์สมอง
เอ้ยหวัดเจ๊เขาเขา
ไม่เหมือนเด็กสิบสองแล้วเด็กเป็นเด็กปัญญาอ่อน
แม่งเอ้ยหนังเรื่องใหม่วะไม่ใช่เออเหลอจะเป็นเออแล้ว
ไม่ใช่เออเลยจะเป็นเออแล้ว
พูด บอกน้องกูเออแล้วไม่ใช่เออ
ถ้ามึงเลิกเลิกรู้จักกับกูนะขอร้องกูอายชาวบ้านว่ะเชี่ยสมองของเด็กสองขวบยังฉลาดกว่า
เป็นเหี้ยเลยหยุดดิ
แล้วอ่ะไม่ไหวว่ะ
มันต้องหยุดสักวันน่ะแต่กูดูจากสภาพแล้วกูไม่ห้ามแม่งไม่หยุดแน่นี่
Pop.
เก
โอ้ย
วะ
ว้ายเจอแล้วกบ
พี่ นอน
นึกว่ามันจะมีแค่ตัวเดียว
มันมีถึงสองยังไงล่ะ
พี่ผมติ่งดาว
ไม่นะ
My little soda pop, uh, make me wanna take the top.
นายเตอร์ทำแบทแมนให้ดูหน่อย
ขนาดเจ้าตัวมันยัง
อะทำไมเวลาเราจะพูดอะไรเราพูดทับกันตลอดเลยวะเป็นเป็นอะไร
อะไรนะ นั่นสิใจตรงกันไง
ไม่มันจะจังหวะมันเงียบไงจะเมื่อกี้จังหวะมันเงียบ
ใจตรงกัน หัวใจรักจริงใช่เธอเลยนี่
ไม่เคยทอดฮะ
ฮะ
คนละเพลงเพลงเพลงคนละท่อนเลยเลยเศร้าจัดอย่างนี้เสือกไม่ตรง
เอาเอาสักเพลงพี่
<laughs> เห็นแค่เดียวกันแล้วแต่ไม่ทอดท่อน
ไม่ว่าแกจะทำอะไรลูเทอร์ แผนแกไม่ได้ผลหรอก
ไม่ใช่
ไม่ใช่คนละคนพี่หยุดความคิดของแกเดี๋ยวนี้เลยนะแบทแมน
อ้าวมึงมึงไม่ใช่เหรอ
โจ๊กเกอร์ดีกว่าไอ้เหี้ย อ๋อผิดบทพี่เมื่อกี้จำบทผิด
นึกว่าจะแบบใครโจ๊กเกอร์ถามใคร
อ่าน
ใครเหรอแบทแมนใคร
ใครถามยังไงล่ะแล้วก็โดนชก แล้วเราก็ไม่เห็นแล้วเราก็ไม่เห็นโจ๊กเกอร์อีกเลย
แล้วโดนบุบบับบุบบับ
แบทแมนที่ไม่เคยฆ่าคนมาตลอดในที่สุดก็ตัดสินใจของเขา
한 모금에 you hit the spot. Add a little drip and drop, prison pop. 아, 소름 돋아, it's getting hot.
เหมือนช่วงที่พี่แบบ
หมดแล้วนะ
อยากตบหัวตัวเองช่วงนั้น
เอ้ยได้แล้วเอ้ยว่าอะไรลงไปเนี่ย
บ้าเอ้ยใครวาดรูปเฮียดิเนี่ย
เองแล้วนี่
มึงบ้าหรือเปล่า
ตัวเอง
เอา
<laughs>
ของตัวเองแล้วนะ
ได้ได้แล้วสินะ
Yeah, my soda pop, gotta drink every drop.
พี่มีคนถามว่าเราเป็นค่าย วี สาม ดี ไปแล้วเหรอ
ใช่ดิ ไม่รู้เหรอ
เอาเหรอ
ใช่เราเป็นค่ายวีสามเยอะเราเป็นเราเป็นเบรฟแล้วแต่พี่ฟาร์มกูเป็นวัยขายชาติเว้ยโคตรมัน
หรอ
อ่ะเสร็จแล้วก็ได้ไป
เฮ้ยอย่าไปเครียดมากด
แล้วเหรอ
อุ้ยีฟูกวาดไป
เนี่ย
ไม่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 
เลยวาดไปเลย
ไปวาดแก้หลังไปทีหลังรูปใหม่ดีกว่า
วาดไปเลย
ไม่ก็ว่าตอนนี้เลยว่า
มันไม่สวยแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรถ้าเกิดถ้าอยากวาดเอาเอาเลยฟุกตอนนี้เต็มที่ได้เลย
จะเสร็จเลย เอาอีก
ส่งไปแล้ว
เอา พวกเองครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
ดูความคิดสร้างสรรค์แต่ละคน
กู เออกู
เฮ้ยเฮ้ยโอ้เดาไว้
ไม่นะ วาดได้เหรอวาดได้เหรอ
เยี่ยมขอชอบพี่เจมส์ว่ะ
ได้อยู่
ไหน
ของฉัน
พี่ฟ้า
ไม่คุณเทน
ทำไมเทนกลายเป็นแบบนี้แล้วอ่ะ
เห็นก็คือสกูบี้ดูไงล่ะพี่ฟาร์ม
โอ้
อุ้ย
เออ อันนี้หมดลมล่างหรือเปล่า เคอร์บี้
เฮ้ย
เออไม่
เฮ้ย
อะไรเนี่ยตรงนั้นคืออะไร
นิ้วใครอ่ะนิ้วสุกุนะเหรอ
เฮ้ย
เจอโอ้
เฮ้ยโอ้โหหนังโคตรเก่าอะน้อง
โอ้โห ยังเก่า
เก่าจัดจัด
โอ้โห
เฮ้ย
โอ้โห
วอดส้นตีน
โอ้โห
มันคือส้นต
มันคือส้นตีนีไงล่ะ
นเหรอพวก
ใช่แล้ว
ทำไมมันมีสามเท้าอ่ะพุงมันมีสี่เท้าอ่ะมันมีสี่ก้อนมา
โอ้โห
เอาก็เติมอีกก้อนหนึ่งทีหลังไง
อ๋อ
บาย
โอ้โห
นี่ไง
อ่ามาแล้วเชียว
บาย เอา
ตัว
ดอกไม้ดอกไม้
อะไรมาบังๆให้หน่อยนะฮันเตอร์บังตูดอ่ะมันไม่รู้
อ่ะท่านี้ไม่โดน
ไม่น่าโดนนะ
อ่ะเออ
เอ้ยเมื่อกี้เมื่อ
อันเนี้ย
งั้นก็อาจจะ
กี้ผู้วาด
อันเนี้ยตอน
ไม่โดน
อะไรอ่ะ
เนี้ยตอนเนี้ยยังไม่โดน
เมื่อกี้ผู้วาดอะไรอ่ะเมื่อกี้ขอย้อนกลับดูหน่อย
อะไรอะไรอะไร
มันคือหางพวกเปลี่ยน
ชี้ขึ้น <laughs> ชี้ขึ้นเลยเหรอ
อ่าเปลี่ยนให้มันลง
อ๋อมันขึ้นอยู่กับจิตใจแต่ละคนเนี่ยเวลาวาดอ่ะ
ส่วนกูก็
เออพี่ฟาร์ม
พี่ฟ้า
เออมา แล้ว
ผมว่าพี่รักน้องว่ะผมว่าพี่คิดถึงน้องเทนว่ะ
แย่ ตัว
อยากเห็นคุณเดนยังเลยเฮ้ย
เฮ้ย กลับ
What
เฮ้ย
เรียบร้อย
การเดนเวอร์
อ๋
What
เออนี่เห็นป่ะ
อ
แล้วมัน
เห็นป่ะ
ดอกไม้จริงเหรอแล้วแบบบังไงหลังตรงกลางไปเลย
พัดลม
เฉย
บังดิ้งไปเลยไม่สนใจภาพต้นฉบับไปเลย
แถเลยอันเนี้ยแถ
พี่ว่าไงผมว่างั้นนะ
โอ้ย
โอ้ย
อุ้ย
นนท์ก็วาดอะไร
แรงบันดาล
คนอะไรกูนกับแมลง
ดีๆเป็นนี่นา
มันก็แค่ตัวกลาง
เล่นอยู่ด้วยนะเล่นไปวาดไปอ่ะ ตัวก้างอะไรโอ้โหตัวมันแบบแน่นๆอย่างนี้เลยพี่
เฮ้ย
อ๋อ
โอ้ย มันมันคืออะไรอ่ะ
เฮ้ย
หัวแบทแมนแน่นอนพี่ผม
หัว
เฮ้ย
มั่นใจ
แบทแมนแน่นอน
ใช่เหรอเฮ้ยเออว่ามันน่าจะเป็นหัวแบทแมนไม่เงย
พี่ทำเป็นน้องเทนอีกแล้วเหรอ
หัว
โอ้
เฮ้ยไหน
แล้วแต่
ไง
อ่ะ
ชอบจัด
เลยใช่เลย
นาซูม
แบทแมน
เฮ้ยแบทแมน จอเก้
โจ๊กเกอร์
เฮ้ย
อุ้ย
what
อีกเท่เท่
กลายเป็นเส้นเลย
อันนี้พี่พี่ว่าเทนพอดีเลยอ่ะรูปเนี้ย
What
เฮ้ย
<laughs> รักในนะแบทแมน
ฉันรักนายนะแบทแมน
<laughs>
ไม่รู้ป่ะทำไมแบทแมนถึงไม่ปิดทั้งหน้าเลยถึงเปิดให้เห็นแค่ปาก
อันนี้แม่งเหมือนหน้ากากอินซีแดงอะ
อ้าวโดนมืออีกแล้ว
เฮ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย
เปลี่ยนเรื่องเฉยเลย
ผมรอฟังพี่อยู่ผมรอฟังพี่
รอ
ไม่
อยู่
ฟังอยู่โดนพูดพูดเลย
ไม่ไม่ไม่ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวทวนใหม่เผื่อตัดง่ายไงอ่ะรู้ป่ะทำไมแบทแมนถึงเปิดปากข้างล่างไว้เขาจะได้เห็นว่าเป็นคนขับ
เอ็มเคอ่ะ พี่ฟาร์ม
ว้าย
ทุกรูปต้องเป็นผมเลย
มึง มึงจะวาดแต่เทนเวอร์ชั่นต่างๆ
พี่รัก
เฮ้ยเนี่ย Multiverse of Ten นะ
เหมือนพี่จะรักน้องนะช่วงนี้
แต่คุณเทนเฉลย
เฮ้ยแบทแมนจริงด้วย
เฮ้ยแบทแมน
เดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วแฟบแฟบคืออะไร
เฮ้ยเฮ้ย
เออทำไมเออทำไม
วะ โว้
แกทำอะไรกับแบทแมนเฮ้ยทำไมรีบเปลี่ยนจังอ่ะโอ้ดูก่อน
ทำอะไรคนที่อยู่ข้างบน
อย่าเบื่อเต้
ไม่บอกอ้าวผมอยู่ด้านบนเหรอตอนเนี้ย
ใช่ก็กูบอกแล้วไงว่ากูกลับรูปให้แล้ว เอาบอกกูอะไรบอกวอเตอร์บอกกูดิบอก มึงอยู่บนหัวกูพอดีเป๊ะ
เงยหน้ามอง เงยหน้ามองอะแบบ
เงยหน้ามองเหมือนกันอุ้ยหิน
เป็นล็อกเหรอ
โอ้เดอะล็อกไอ้วะ
อ่า
โอ
นัก้ฉีก
อยู่ครบ
ทำไมทุกทุกคนแบบเหมือนชูมือให้กล้องแต่กูดูถีบกล้องเลยวะ
เปล่าคือคนอื่นกำลังลอยขึ้นฟาร์มแม่งกำลังร่วง
เฮ้ยอีกแล้ว
โอ้โห
เฮ้ยไหนอีกแล้ว
อีกแล้ว
มันจะติดเกมอะไรขนาดนั้นวะพี่ก็
เอ้ย
จริง
หยุดวาดโจ๊กเกอร์
โอ้
อีกแล้ว
พี่ฟา
พี่บ่าว
ร์ม พี่ฟาร์มดูที่ผมพาใครมาด้วยนะพี่ฟาร์ม
ปีเตอร์ปักเกอร์
โว้
โจ๊กเกอร์
โจ๊กเกอร์อีกแล้ว
โจ๊กเกอร์เฮ้ย
โอ้เฉลย
เฮ้ย
ว้า
แล้วแล้วทำไมกูเป็นอย่างนั้น
เหมือน
เออพี่เจมส์
เหมือนมึงโดนจับจูเลย
ว้า
เหมือนฮันเตอร์จับจูมึงอะ
บีบเต็มแรงอะ
อ้า
อะไรอ่ะเตอร์
ไม่คิดหน่อยเหรอว่าเหยียบธงเหยียบเท้าทำไมไปคิดอะไรแบบนั้น
เอออาจจะโดนเหยียบเท้าอยู่
อะไร
บ้าเอ้ย
โคตรปวดใจเลยภาพเนี้ย
หมดใจเลย
อุ้ย ไม่นะ
เจ้าแห่งล็อกเกอร์ไงอันเนี้ย
อ้าว
ไอ้เชี่ยดิ
เรียบร้อย
แล้วไข่มึงอยู่ตรงไหนกันแน่
โดนเขาให้
เชี่ย what the fuck
ไหนขาจังอะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เย้เค
ได้ไงได้ไง
ใครเอาฮามาใส่กระเป๋า
ไปเอา ใส่กระเป๋า
เฮ้ยมันคิดเป็นอย่างนั้นได้ไงวะ รูปนี้พี่ก็แบบลืมวาดโจ๊กเกอร์เลยไม่รู้จะใส่ยังไงหาอะไรอยู่อ่ะหาโจ๊กเกอร์
ไหน
แบบนี้คลิปนี้รับน้องน้องเทน
รับน้องที่เขาประสานรวมกับเราเป็นตั้งนานแล้ว
หนักๆเป็นพิเศษ โอ้โห
เอ้ย
กูวาดเส้นตรงไม่ได้อ่ะมันต้องค่อยๆวาด
ตอนแรกกูว่าดาว
โอ้
เฮ้ย
ยังเจอ
แม่งเลย
แถม
กูแถกูแถมให้ด้วย
มึงวาด มึงวาดโนนแต่มึงก็วาดเองอะเพื่อน
แกยังไม่ได้เล่นด้วยซ้ำอ่ะ
หัว
ดูนี่สิสปอนบ็อก
สปอนบอบแบท
แททรี
แบทแมนอีกแล้ว
แมนกับโจ๊กเกอร์อย่างนั้นเหรอ
อันนั้นน้องเทนนะพี่หน้าหลังอ่ะไม่ใช่โจ๊กเกอร์ตัวจริง
อีกเหมือนเดิม
เทนได้เปลี่ยนไปแล้ว
เอ้ยเฮ้ย
อุ้ย
ดูด
เฮ้ยฟุกอันีอันนั้นขาเหรอฟุกมันแหลมขนาดนั้นน่ะ
มันเป็นการพุ่งตัวไงโถเอ้ย
อ๋อขาที่สามหรือเปล่า
ขาจริงๆขาฟุกมันหลบอยู่นะอันนั้นหำฟุกหำเดี่ยว
มา
โอ้โห
โว้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
คนดูเขาจะรู้เรื่องกับมึงไหมเนี่ยอันนี้
โปเกมอนเลย
แล้วเดี๋ยวขึ้น insert นะครับขึ้น insert
พี่เส
แม่งก็ไปหารูปบอสมาอีกพี
มึงต้องพูดชื่อด้วยเดี๋ย่วมันเสียเวลา
มันไม่ใช่บอสมันเป็นตัวขายแผนที
กัน่มึงพูดชื่อมึงพูดชื่อ
พี่ก็ไปหามาให้ผม
ไม่
แม่งเอ้ย
หาเองแล้ว
เกมเฉลย
รูปสุดท้ายก็คือ
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยเบาม่วงเลย
ทำไมโดนต่อย
เบาม่วงเลยโดนต่อย
บิ๊กชักดีกว่าบิ๊กชัก
อี ฮันเตอร์นี่มึงใช่ไหม
ใช่พี่ผมเป็นคนกระต่ายอ้วนโดนต่อย
โอ้โอ้โหพูดเสียงคนอ้วนไม่ได้นะครับต้องใหญ่ๆอย่างนี้
เดี๋ยวแล้วมึงก็ใส่ผ้าปิดตาเลยจังหวะนี้
<laughs> อย่า
กูอยากกิน
จบดีกว่าเย้ จบคลิป
เย
เวจริ
เย
้
ง
้
หลังจากวันนี้ไปผมเห็นรูปโจ๊กเกอร์แล้วมองเป็นหน้าตัวเองอะ
จริง
<laughs>